สวัสดีค่ะ อยู่กับส้มสมศรีสะใภ้ยูเคค่ะ ชีวิตเมียฝรั่งก็ไม่มีอะไรมากนะคะ หลังมื้อเย็นก็พาเด็กๆออกมาวิ่งออกกำลังกาย ที่สวนสาธารณะใกล้ๆบ้านค่ะ เด็กๆก็นู่นค่ะ ได้ฟุตบอลคนละลูกนะคะ พี่ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งน้องก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ตามไปดูกันค่ะพี่น้องค่ะ เราจะเดินไปที่สวนสาธารณะค่ะ เดินไปที่สวน สนามเด็กเล่นค่ะ ตามไปดูกันนะคะว่าสนามเด็กเล่น เขามีอะไรให้เล่นบ้างค่ะ พี่นางวิ่งไปก่อนไม่คอยค่ะ นางเริ่มควันออกหูว่าทำไมพี่ไม่คอยนะคะ ว้าว วันนี้ที่สวนสาธารณะคนเยอะมากค่ะ มองเห็นไกลๆนู่นคนเยอะมากเลยค่ะ เขาก็จะมีที่ให้เด็กปีนป่ายนะคะ ที่อังกฤษจะมี เขาเรียกว่าอะไรล่ะ คือเขาห่วงใยความปลอดภัยของเด็กนี่มาที่หนึ่งนะคะ ที่เห็นเป็นข้างล่างเป็นพื้นเทาๆนี่ก็คือเป็นไม้ค่ะ เป็นเหมือนเศษไม้นะคะ พี่น้องคะถ้าสมมุติว่าเด็กขึ้นไปเล่นแล้วตกลงมา ก็จะไม่เจ็บมากนะคะ เพราะว่าพื้นเนี่ยจะเป็นไม้นะคะ เป็นไม้ค่ะ เดี๋ยวแม่สมศรีจะเอาให้ดูนะคะ พี่น้องค่ะ จะเป็นเศษไม้ค่ะ เพื่อรองรับกันกระแทกนะคะ ที่นี่เขาห่วงใยความปลอดภัยของเด็กมาก มีรถไอศครีมมาขายด้วยค่ะ ที่สนามเด็กเล่นก็เล่นไปเหนื่อยๆ พ่อแม่ก็มาซื้อไอศครีมให้ลูกไปนะคะ มีรถขายไอศครีมด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ พี่ นางน้อยกับพี่ชายนางไปแล้ว สาวน้อยนางวิ่งเล่นแล้วนางก็ร้อนค่ะ นางก็เริ่มถอด เสื้อแขนยาวออกทีละตัวทีละตัวนะคะ แล้วก็จะมากองไว้ ให้แม่ดูเสื้อแขนยาว พี่กับน้องก็ได้ฟุตบอลคนละลูกค่ะ ก็จะเตะกันไปนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสนามเทนนิสนะคะ จะมีสนามเทนนิส มี สนามบาสเกตบอลให้เราเลือกเล่นเลยค่ะ แต่เราต้องเอาฟุตบอลมาเองนะคะ พี่น้องค่ะ สวนสาธารณะก็จะมีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆเล่นร่มรื่นค่ะ สวนสาธารณะใกล้ๆบ้านค่ะ เกือบถึกแม่เลยซ้ำซ้น เฮ้ย ลูกมาหาเตะฟุตบอลอัดกัน มีการหัวเราะเฮาอีกเด้ เล่นกันอยู่สองพี่น้องนะคะ ชีวิตก็ไม่มีใครมีแต่พี่กับน้อง ก็เล่นกันอยู่สองคนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ ขอบคุณจากใจจริงค่ะ Thanks for watching. See you soon. Bye bye.